ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนปั๊มยอดฟอลหรือว่ายอดติดตามนะคะ ในแอป TikTok กันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับช่องนะคะ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยนะคะ และในส่วนของขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้เข้ามาเพื่อสมัครใช้งานและลงทะเบียนฟรีกันได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เอส วี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเอง จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันได้เลย เสร็จแล้วให้ทุกคนนะคะกรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Google Gmail กันอยู่แล้ว ก็คลิกไปลงทะเบียนกันที่ปุ่ม Google ด้านบนตรงนี้กันได้เลย เนื่องจากเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้ก็ให้เราคลิกไปที่ TikTok กันเลย จากนั้นก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ และในส่วนของบริการก็จะมีหลากหลายบริการให้เราได้เลือกกันมากมายเลย จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันหรือความเร็วต่างๆเอาไว้ให้เราเลือกเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกที่เราต้องการลงไปได้เลย ในส่วนของคำอธิบาย ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการที่เราได้เลือกไปนั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาอ่านคำอธิบายเพื่อทำความเข้าใจกันได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ และในส่วนของลิงก์เราก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์กันแล้ว เราก็กด Copy ลิงก์กันไปที่ด้านบนนะคะ เสร็จแล้วก็กด คัดลอกลิงก์มาเรียบร้อยก็มาใส่ลิงก์กันที่ช่องหน้าเว็บไซต์ได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการจะเพิ่มยอดติดตามเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยววันนี้จะเพิ่มให้ดูสัก สามร้อย คนแล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ ยี่สิบหก บาทกันเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่ส่งหรือว่าสั่งซื้อกันนั่นเอง และเมื่อเรากดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะ หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ข้างๆนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าบริการ บริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้กดทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนหมายเลขด้านนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกไปที่เติมเงินได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet นั่นเองค่ะ ก็สามารถคลิกเข้ามาเลือกใช้บริการที่ต้องการลงไปได้เลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบเว็บไซต์ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานกันด้วย ก็ให้คลิกไปแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์จากนั้นแล้วก็ส่งไปเพื่อนๆกันได้ ทุกช่องทางกันเลยนั่นเองนะคะ เมื่อมีการสมัครใช้งาน มีการลงทะเบียนหรือมีการเติมเงินนะคะ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นจากทางเว็บไซต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนั่นเอง ก็สามารถเข้ามาใช้บริการและมีรายได้เพิ่มเติมกันได้ด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่มีปัญหาในการเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ ก็สามารถคลิกไปที่ตัวช่วยเหลือเพื่อติดต่อแอดมินกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกเป็นข้อความแล้วก็มากรอกข้อความตรงกล่องข้อความกันได้เลยนะคะ ถ้าจะแนบรูปภาพเพิ่มเติมก็ให้แนบไปที่ Attach File แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไปตรงช่อง Order ไอ ดี กันด้วย เสร็จแล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าขั้นตอนนี้ยุ่งยากเกินไปก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านข้างตรงนี้นะคะ หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์กันเลยก็ได้ แอดมินก็พร้อม support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นเองค่ะ และก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ขอพาทุกคนกลับไปที่ TikTok กันเลย จากนั้นเราก็มา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อดูยอดผู้ติดตามกันเลย ค่ะเมื่อรีหน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ ยอดก็ได้ขยับขึ้นมานิดหน่อยเองนะคะ แล้วก็จะรีหน้าจอกันอีกครั้งนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่นะคะ เราจะตัดไปตอนที่ยอดครบแล้วแล้วกันเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่รอไปสักพักหนึ่งนะคะ ยอดก็ได้ขึ้นมาครบจำนวนที่เราได้เลือกไปกันแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาลองสมัครใช้งานและเข้ามาดูบริการกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ